ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับคลิปนี้เราอยู่ในเกม Home Sweet Home Survive คลิปนี้จะมาพูดถึงหมอผีชัยนะครับถ้าหากมีการอัปเดตเข้ามาในตัวเกมก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าหากหมอผีชัยนี้อัปเดตเข้ามาในตัวเกมจริงๆนะก็คงจะมีคำตอบสั้นๆอยู่ก็คือหมอผีชัยเป็นบอสตัวสุดท้ายของเกมแล้วหมอผีชัยมีความเก่งกาจอะไรทำไมถึงเก่งได้ขนาดนั้นก่อนอื่นมาดูที่ประวัติหมอผีกันก่อนหมอผีชัยผู้ใช้เดรัจฉานวิชามีอาคมแกร่งกล้าหมอผีชัยเป็นตัวละครที่อยู่เบื้องหลังผีที่คอยตามหลอกหลอนติงกับเจนตลอดทั้งเรื่องมาดูเหตุผลกันก่อนเหตุผลเนี่ยก็เพราะว่าหมอผีชัยต้องการคนผิดศีลห้าทั้ง5คนมาเพื่อทำพิธีและพิธีนั้นก็คือวิชาเอกนิรันดร์การเป็นวิชาที่อยู่เหนือกว่าภูตผีปีศาจควบคุมเกิดแก่เจ็บตายเป็นวิชาที่อยู่เหนือวัฏจักรเวียนว่ายตายเกิดและอยู่เหนือกฎแห่งกรรมโดยการเปิดประตูนรกและซึมซับและวิญญาณทั้งปวงเป็นพิธีกรรมที่ประกอบด้วย2ส่วนก็คือเปิดประตูนรกและซึมซับวิญญาณ โดยธรรมชาติแล้วร่างกายจะได้แค่หนึ่งวิญญาณเท่านั้นถ้าหากฝืนธรรมชาติร่างกายจะเน่าไม่ต่างอะไรจากศพแต่ก็ได้ค้นพบว่าคนประเภทที่เกี่ยวข้องกับคนตายมาทั้งชีวิตอย่างเพชฌฆาตทหารหรือฆาตกรร่างกายจะเปลี่ยนและหล่อหลอมเป็นดังภาชนะวิเศษที่เก็บได้หลากหลายวิญญาณส่วนการเปิดประตูนรกจะต้องใช้บาปทั้ง5ได้แก่ฆ่าคนขโมยชู้โกหก และยาเสพติดและก็ของมึนเมาและวิญญาณทั้ง5ต้องตายในช่วงสุริยุปราคาเท่านั้นนี่จึงเป็นเหตุผลที่หมอผีชัยตั้งใจจะเก็บรวบรวมวิญญาณทั้ง5คนที่ต้องตายในช่วงสุริยุปราคาเท่านั้นและเป็นเหตุการณ์ในเกม Home Sweet Home Survive ขึ้นมานั่นเองมาดูพลังความสามารถของหมอผีชัยกันบ้างหมอผีชัยมีวิชาด้านศาสตร์มืดผู้ใช้เดรัจฉานวิชาได้หลากหลายวิชาสามารถถอดร่างจิตของตัวเองได้ตอนที่ถอดร่างจิตออกมานั้นจะไม่สามารถโจมตีได้แม้แต่มีดอาคมที่เนนนั้นทำขึ้นมาก็ยังทำอะไรร่างจิตของหมอผีชัยไม่ได้แต่คาดว่าหมอผีชัยก็ไม่สามารถโจมตีหรือทำร้ายได้เหมือนกัน ต่อมาก็คือวิชาการควบคุมและสามารถสั่งการผีให้สามารถโจมตีหรือสั่งการอย่างอื่นก็ได้เช่นกันและต่อมาหมอผีชัยสามารถรวมร่างกับผีตัวอื่นเพื่อความแข็งแกร่งให้กับหมอผีชัยอย่างมาก และเมื่อหมอผีชัยโดนโจมตีอย่างหนักจนร่างกายไม่สามารถใช้งานได้แล้วยังสามารถใช้ร่างจิตวิญญาณอาฆาตตามมาหลอกหลอนได้อีกถ้าหากมีการอัปเดตหมอผีชัยเข้ามาจริงๆก็คงจะเป็นอะไรที่รับมือยากมากๆแต่ว่าคงน่าจะไม่มีการอัปเดตเข้ามาอย่างแน่นอนเป็นแค่การสมมุติกันเฉยๆว่าถ้าหากหมอผีชัยเข้ามาในตัวเกม Home Sweet Home Survive จะเป็นยังไง เอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ